สวัสดีครับ น้องๆนี่พี่เรสเองนะ วันนี้เกม Team Fortress สอง มีการอัปเดตใหม่ขึ้นมาครับ มันจะมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย เอาละครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในตัวเกมแล้วฮะ ซึ่งในร้านค้ามีการอัปเดตอย่างแน่นอนฮะ ในช่วงวันฮาโลวีนอย่างนี้ ก็จะมีพวกกุญแจ แล้วก็กุญแจ <laughs> เฮ้ย อะไรไม่รู้ ทอส spy ไหนดูซิ เฮ้ย มันคือ jetpack หรือเปล่า ไม่ใช่ jetpack ดิ คอปเตอร์ jetpack <laughs> ต้องเรียกอะไรเนี่ย พอดูรวมๆแล้วนะฮะ มันน่าก็จะเป็นพวกทอสยานพาหนะนะฮะ ของ spy นี่ก็ เออ เก๋ดีเก๋ดี ถือว่าออกแบบมาได้ดูดีครับ เหมาะสมกับที่จะเป็น spy ดี ชิ้นต่อมาครับ เป็นของ Demoman เป็นไรอะ ปืนใหญ่ แถมวิ่งได้ด้วย กูว่ามันต้องยิงได้เหมือนของ Soldier แน่เลย <laughs> เออ ดูดีดูดีอยู่ ไม่ได้แย่เลยใส่กับเซตโจรสลัดนี่มันจะดูเท่มากเลยเนี่ย ต่อมาเป็นของ Engineer ฮะ เป็นห่วง crowbar ไหนดูสิ โอ้ เป็นเหมือนโชว์ระบำเชือกฮะ ของชาวเท็กซัส พวกชาวบอยเอ่อ พวกคาวบอยจะชอบทำกันอย่างนี้กัน เออ ดูดีดูดี แต่ว่าถ้าใช้เชือกจากตรงกระเป๋าอ่ะ มันจะดูเอ่อ smooth กว่านะ หรือว่าคิดไปเอง อ๋อ หรือว่าเชือกอันนั้นมันสั้นไป อันนี้ก็เป็นทอสเอ่อพายเรือของ Demoman นะ ที่เราเคยเห็นเห็นกันไปแล้ว ซึ่งพายเรือบนบก บ้าไปแล้วเปล่า อืม ไง จะถึงฝั่งไหมวันนี้ ต่อไปครับเป็นทอสของประจำฮาโลวีนเหรอ ไหนดูซิเป็นอะไร อ๋อ ทอสกลัว <laughs> น่า น่าใช้อยู่นะ <laughs> โอเคอยู่นะ <laughs> เดโมตกใจ Medic เขาอ่อนเลยเหรอ <laughs> Heavy ไม่เคยกลัวอะไรไม่ใช่เหรอ <laughs> น้องไพโล อุ้ยน่ารัก ปาดน้ำตาด้วยนะเนี่ย ตัว spy
Oh dear, I've made quite a mess.
เสียทรง <laughs> ทอสนี้เอาไปใช้ตอนแพ้น่าจะเข้านะฮะ <laughs> เออดูดีอ่ะอันนี้ แล้วก็จะเป็นพวกเอ่อ map stamp นะฮะ และแน่นอนต้องมีด่านใหม่เข้ามาแน่เลย งั้นเราเก็บพวกด่านใหม่นี้ไว้ไปไลฟ์สดกันดีกว่านะฮะ ก็สำหรับคลิปในการดูอัปเดตในวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ซับเร็วคุณด้วย